ดูนะครับ ดูนะครับเต็มแรกมาแล้วครับ นี่ครับอ้วนตับเลยครับ ปลาช่อนหรือหมูเด้งครับ ปลาช่อนหรือหมูเด้ง คือดูเยอะ โอ้ อือหือหัวกระสูบครับ กระสูบ โอ้ย กัดแม่นๆนะจ๊ะ
สวัสดีครับนานา นักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นอีกวันครับ ออกหมายตกปลา ทะเลน้อยพัทลุงครับ วันนี้มากับ ไอ้น้าพานครับ โอเคครับกำลังเดินทางเข้าหมายครับ เดี๋ยวจะไปหา ตีปลาช่อนดูก่อนนะครับ ตรง ใกล้ๆสะพาน เฉลิมพระเกียรตินะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันก็สะพานเอกชัยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับผม
น่าจะได้บันทึกเดี๋ยวนี้เพื่อผู้จอดกันเลย ไม่โรยมันบน ดูนะครับ ดูนะครับเต็มแรกมาแล้วครับ โอ้กัดแรงมากครับคิดว่าไซส์โลครับ โอ้ ไซส์สวยครับ โอเค ว่าโลกมันลดจากเสียหรือ อืม นั่น เดี๋ยวหาว่าเป็นเก้งลักไส้อีกครับ
อ๋อ นี่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับไม่แห้วแล้วครับวันนี้ กบยางไคโดครับ ยู เอส เอ ประมาณสามสี่ขีดครับ ใสสวยครับใส ใสมาตรฐานครับ โอเคครับผมตีต่อครับกบยางไคโด ยู เอส เอ สุดยอดครับ
ได้เลยครับกับแต้มครับ
ดูแล้วครับ
ไปเรียนได้
ตายไว้ตายไว้ โดนแล้วครับ
ไปเรียนบ้านเลยบ้านอะไรอย่างรู้
มันดูลมย้ายอยู่นะ
อยู่ไหนไม่หนามนี่ไม่เลยเด้อ
ไม่ของเล่นแล้วครับ โอ้ มาที่ อะไรเยอะเยอะ ดูดูมา โอ้โหโอ้ยอะไรด้วย คนมาดูตรงนี้ ดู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  อืม ดุมากลูกดุมากลูกดุมากดุมากดุมากโอ้อะไรตั้งเลยกุ้งเลย อืมดูนะ โอ้ดูนะ ไม่เปิดเบรกทีครับว่าแล้วทำไม นี่ครับ
ถ้าว่าไม่ไม่พิจารณาอย่างนี้ผมเดียวไป
สองเต้มาครับชะโดครับ โอเคครับเสียดายครับเมื่อกี้ช็อตกัดไม่ได้เปิดกล้องครับ ครับ ดูปลาหน่อยครับ โอ้โห
ปลาตัวใหญ่เลย
นี่ครับ ตอนนั้นย้อนแสงครับ กินอะไรเข้าไป โอ้ นี่ครับ ปลาช่อนทะเลน้อยครับดูหมายครับ ไม่ต้องบอกครับว่าหมายไหน
ไม่ต้องถาม
อ่าไม่ต้องถามครับ รู้ๆกันอยู่ครับ นี่ครับอ้วนตับเลยครับ ปลาช่อนหรือหมูเด้งครับ ปลาช่อนหรือหมูเด้ง คือดูเหยื่อครับ นี่ครับกบยาง Kaido USA ครับ เข้าไป เต็มปากเต็มคำครับ โอเคครับผม เดี๋ยวตีต่อครับ Kaido USA สุดยอดครับ
ได้ครับ ลงแบบ
อ่าบางทีมันจะลอยมากัดตอนปลายเอ๊ะเอ๊ะขึ้นบัวเลย
แต่ว่ามันดีปลาตัวนี้นะ
อืม มันมาบดีกันถ้าเราตีแบบก้าวจังว่าบดีกันนะมันจะลงไปลงมา อืมนั่นเลย จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับ ฮ่า ลุด ไอ้ยา
ตัวเดิมอ่ะ
ฮะ
ตัวเดิมก็
ว้าแล้ว
ตัวตัวตา
เสียดายนี่มันลุดตรงนี้
บักก็
โอ้ อะไรครับ โอ้ อือหือหัวกระสูบครับ
รอบแล้ว
กระสูบ
ไม่ไม่ลบหมดเลยรถ
โอ้โหกัดลูกปลา กัดลูกปลาโชว์ครับโดนครับ อืมกัดกบยาง Kaido USA ครับ
ความโจ้โตไอ้สองมันลาว
ไอ้กระสูบ มาจากไหนครับ
มาจากไหนนะ
นี่ครับกระสูบครับ กระสูบก็โดนครับกบยาง Kaido USA ครับ กัดลูกปลาต่อหน้าต่อตาครับแบบนี้ไม่รอดครับ โอเคผมตีต่อครับ ทุ่งไปทูดไปทวนวะ หยดกบหยดกบยางวะเนี่ย อันนี้อยู่หัวไม่ได้เลย นี่อยู่ไม่ได้ อยู่ในบัวเลยจ้า อยู่ในบัวเลยจ้า จัดไปจัดไป กัดแน่นๆนะจ๊ะ โอ้ย โอ้ย กัดแน่นๆนะจ๊ะไอ้ยอ โอ้ย ต้อง ครับผมเดินทางกลับครับ นี่ก็ได้ ปลาช่อนไซส์สวยๆครับ อ้วนๆครับ เดี๋ยวค่อยมาซ้ำใหม่วันหลังครับ โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วค่อย เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ